สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์เปิดซองสุ่ม สามสิบ วัน สามสิบ ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบ วันนี้ผมมากับซองนี้ครับ โอ้ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงครับ มาดูการเปิดสติ๊กเกอร์บาสเกตบอล NBA ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ กันบ้าง ซองนี้มีทั้งสติ๊กเกอร์มีทั้งการ์ดนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ ห้า ใบและเป็นการ์ด หนึ่ง ใบ ซองนี้ลุ้นหาใครครับ ก็ต้องลุ้นหาตัวตามหน้าปกซองเลย นี่ยันนิสครับ คาวายเดลนาร์ด เลบรอนเจมส์ ฮาร์เดนครับ ลูก้า เอมบีดครับ และสตีเฟน เคอรี ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้มาสักคน นอกจากนี้ครับยังมีใบ rookie ที่น่าตามหาครับ อย่างไซออนรวมถึงจามอแรนซ์ครับ ใครก็ได้ครับ โอเค มาดูกันครับ ผมจะได้ซูเปอร์สตาร์เหล่านี้หรือไม่ โอ้ใบแรกมาแล้วครับ เป็นพื้นสนามครับ เน็ตครับ ใบที่สองเป็นโรนโซ บอล พิลิแกน เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง ใบต่อมาครับ เป็น โอ้ เป็นใบ All Star ครับ ไครีเออร์วิน ทีมเรบรอน ใบต่อมาครับเป็น แบดลี่ ใครครับ แบดลี่ กิลเหรอครับ มา ใบถัดมา โอ้ ใบฟอยครับ ใบฟอย ใบฟอยเอาแล้ว ใบฟอยครับ เป็นใครครับ เป็นตัวดังแน่ๆ เป็น เอา เป็นโลโก้ครับ โลโก้ โลโก้สโมสร หุ้ย ใบต่อมาเป็นใบการ์ดแล้วครับ ที่ผ่านมาเป็นสติกเกอร์ อันนี้เป็นการ์ดครับ ใครครับ เป็นด้านโอ้เป็น forward เป็น อู้ เลบรอนเจมส์ครับ โอ้โห ใบฟลอยด้วย ได้เลบรอนเจมส์ใบฟลอยโอ้ สวยงามครับ All Star ครับ ทีมเลบรอน สุดยอดครับ โอเคครับ ก็วันนี้ครับ การ์ดเด่นๆก็ได้นี่เลยเลบรอนเจมส์ครับ ส่วนสติกเกอร์นี่ได้ อินเดียนาเพเซอร์หรือเปล่าครับ โอเคครับ ถ้าชอบการดูเปิดซองสุ่มครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ผมยังมีซองสุ่มเปิดให้ได้ชมกันในทุกๆวันในช่วงฟุตบอลโลกนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ